สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ มิน พีชญาตอบชัดถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังแฟนคลับจับจิ้น เชียร์ให้จีบ ออกมาเปิดใจครั้งแรกแล้วครับสำหรับสาวมิน พีชญา ตอบชัดถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังแฟนคลับจับจิ้น เชียร์ให้จีบ อยากให้เป็นแฟนกัน จากกรณีที่สาวมินโพสต์ภาพตัวเองริมทะเล พร้อมระบุแคปชั่นว่า ไม่อยากโสดข้ามปี ทำไงดีอ่ะ ซึ่งพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มมิก ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวอีกตามเคย แต่แทนที่แฟนคลับจะจิ้นทั้งคู่ กลับเกิดกระแสจิ้น แถมเชียร์คู่มินและเวียร์เกิดขึ้นแทน ล่าสุด มิน พีชญาเธอได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ครั้งแรกว่า ตนเห็นเว็บข่าวต่างๆ ลงเต็มเลย ยอมรับว่าทั้งตกใจและก็งง เพราะตนกับฝ่ายชายไม่ได้มีอะไรกันในกอไผ่ขนาดเพื่อนๆและแฟนคลับก็ทักมาถามเยอะ จนอินบ็อกซ์แทบแตก มิน พีชญาบอกอีกว่า หากใครอยากจะจิ้น อยากจะฟิน ให้ตามไปดูละครย้อนหลังที่เล่นด้วยกันได้ แล้วตนก็ขอโทษเวียร์ ศุกลวัฒน์ด้วยที่ข่าวมันออกส่งผลกระทบไปถึง ส่วนที่หลายคนเชียร์ตนต้องขอขอบคุณจริงๆ แต่ตอนนี้ตนก็ยังโสด สนิทมากๆอยู่ อาจจะเป็นเพราะทำงานหนัก เลยไม่ได้เจอใคร ถามว่าละครั้งหน้า อยากมีแฟนในหรือนอกวงการ ตนยังไงก็ได้ไม่มีปัญหา ขอให้เขาเป็นคนดี เข้ากับเราได้ รักเรา รักครอบครัวเรา รักในสิ่งที่เราเป็นก็พอแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ